อ่าสวัสดีทุกๆท่านนะครับผมสวัสดีทุกๆท่านที่ชื่นชอบในเกมกีฬาการต่อนกเขาใหญ่ทุกๆท่านครับ สวัสดีทุกๆท่านที่ชื่นชอบศาสตร์และศิลป์ของนกเขาใหญ่ทุกๆท่านครับผมก็เจอกันอีกหนึ่งคลิปนะครับวันนี้ก็ พาทุกท่านเดินทางมาสัมผัสบรรยากาศท่ามกลางป่าภูเขานะครับผมมาต่อนกเขาใหญ่อย่างเช่นเคยนะครับอืมนี่ วันนี้มาถึงหมายก็จะ สายนิดๆนะครับแต่ก็ยังไม่สายมากตอนนี้เป็นเวลาประมาณเจ็ดนาฬิกานะครับ มีนกเยอะนะครับแถวนี้ แล้วก็เป็นต้นไม้เดี่ยวๆนะครับ ถ้านกป่าเข้าร่วมต้นก็มีโอกาสที่จะ ตีนะครับวันนี้เอาเป็นเจ้าแสงทิพย์มาตัวเดียวค่อนล่อนนะครับนี่เห็นไหม เจ้าแสงทิพย์นะครับ หลังจากโดน กระปูดนะครับ กระปูดปูดหรือกาเหว่านี่แหละครับผมก็พักไป เวลาเป็นเดือนเลย เดือนเดือนกว่าๆเลยนะครับทุกคน ก็ ที่จริงก็ว่าจะเอาหยกเพชรมาด้วยนะครับก็ว่าเอ๊ะ ก็เอาตัวเดียวมาลากๆหน่อยเดี๋ยวจะ เดี๋ยวเผื่อจะมีได้ออกไปข้างนอกบ้างอะไรอย่างนี้นะครับก็เลยเอาเจ้าแสงทิพย์มาเคาะสนิมรอฝนจะหมดนะครับ ช่วงนี้ก็ใกล้จะหมดฝนแล้วนะครับผมอีกสักแป๊บหนึ่งก็จะหมด ตอนนี้ผมเริ่มเห็นนกเริ่มที่จะจับกลุ่มเอ้ยไม่ใช่สิจับคู่แล้วนะครับผมเริ่มแยกแยกกลุ่มแล้วนะฮะ ตอนนี้เมื่อก่อน ในสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับนกมันยังรวมกลุ่มนะครับพอมาสัปดาห์นี้รู้สึกว่าเริ่มแยกคู่แล้วครับเริ่มแยกไปคู่ไปคู่เป็นคู่แล้วช่วงนี้จะต่อนกเพนียดหมานนะครับ ก็ถ้าแยกคู่เมื่อไหร่ก็นั่นหมายความว่าการหวงถิ่นหวงอาณาเขตนะครับผมก็จะบังเกิดขึ้นนะครับ ทีนี้เราก็จะ เลือกใส่ต้นนกมันก็จะขันเต็ม มีเกือบทุกต้นเลยนะครับนี่ หลังจากที่ผมจอดรถผมก็ได้ยินเสียงมีเกือบทุกต้นเลยนะครับอ่ะยังไงสำหรับท่านใดที่เข้ามารับชมใหม่นะครับผมอย่าลืมกดติดตามมาให้กันด้วยนะครับแล้ววันนี้เรามาลุ้นไปพร้อมๆกันว่าจะ เจ้าแสงทิพย์นะครับตัวเดียวแค้นๆนะครับจะ เก็บแต้มได้หรือเปล่าสำหรับสภาพไม้ป่าภูเขาอะไรอย่างนี้นะครับ ก็คิดว่าน่าจะไปเล่นต้นโล่งๆก่อนเลยครับเช้านี้ ก็น่าจะต้นนั้นไม่แต่ว่าต้นนั้นรู้สึกว่าจะมี ชาวสวนนะครับ เข้ามา เหมือนจะมาเก็บสับปะรดไม่แน่ใจต้องเราต้องหาต้นที่ ที่ ชาวสวนเขาไม่ได้กวนนะครับ นี่นะฮะ อ่ะให้ดูบรรยากาศครับ อ่ะก็โอเคนะครับทุกคนก็เดี๋ยวเรารอลุ้นเราติดตามว่าจะมีผลงานหรือเปล่าสำหรับคลิปนี้ไปเดี๋ยวเข้าหมายกันเลยนะครับไป อ่ะทุกคนตอนนี้ก็ใส่เจ้าแสงทิพย์เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับนะ เดี๋ยว เราก็จะไปแอบกันนะครับตอนนี้ นกป่าเริ่ม เริ่มเถียงเจ้าแสงทิพย์นะครับแสงทิพย์ก็กำลังขันโยนอยู่นะครับทุกคน เดี๋ยวเราไปลุ้นกันไปแอบแอบกัน จะมีนก มาร่วมเจ้าแสงทิพย์หรือเปล่านะครับแล้วจะเป็นเสียงไหนจะมีแต้มหรือเปล่าไปรอลุ้นรอติดตามครับทุกคน ขันโยนแล้วครับไป อ่ะทุกคน อู้น่าเสียดายมากๆเลย นก ป่าตัวนั้นเข้าร่วมเจ้าแสงทิพย์นะครับ สุดยอดคารมป่าเสียงเล็กจิ๊ดๆนะครับผมถือว่า คารมเท่านี้ถือว่าโอเคแล้วนะครับ สำหรับ นกป่านะครับ เล้าใจมากๆอยากได้มาเป็นทำนกต่อเลยตัวนี้ แต่ ดันพาตัวเมียออกไปนะครับตัวเมียเข้ามาแล้วก็ไล่คูตัวเมียแล้วก็ออกไป เฮ้ยเสียดายว่ะ ไม่รู้จะกลับเข้ามาร่วมต้นอีกหรือเปล่านะครับ ตัวนี้ รอดูรอชมคลิปเลยนะครับ เก่งมากๆตัวนี้นกป่าตัวนี้ เสียดายไม่ยอมตีนะครับเถียงอยู่ เห็นไหมฮะนกช่วงนี้มันเริ่ม เริ่มไม่รวมฝูงแล้วนะครับเริ่มไม่รวมฝูงแล้ว เริ่ม เข้าคู่แล้วนะครับ เหมือน เหมือนจะกลับเข้ามานะครับ โอ้ยังยังยัง นะครับอ่ะ ตอนนี้นกป่าเริ่มที่จะจับคู่นะครับไม่รวมฝูงนะครับนั่นหมายความว่านกป่าจะดุนะครับแต่ว่านกต่อเราจะมีแต้มหรือเปล่าจะจะเก่งหรือเปล่าพูดง่ายๆนะครับก็รอลุ้นนะครับตอนนี้ก็นั่งเฝ้าอยู่ รอลุ้นอยู่นะฮะ หวังว่าขอให้เข้ามาอีกรอบหนึ่งนะครับ อยากได้จริงๆตัวนี้ เดี๋ยวถ้าไม่ได้ผมจะเอานกดินไปใส่เอาตัวนี้ เก่งนะครับถ้าเป็นนกต่อนี่เก่งเลยล่ะ ไปเดี๋ยวรอลุ้นกันครับทุกคนอย่าลืมกด ไลค์ให้กันเด้อ ไปรอลุ้นว่าเจ้าแสงทิพย์จะ ทำได้หรือเปล่าสำหรับตัวนี้นะครับไป มาทุกคนก็ เดี๋ยวตัวนี้ตามตัวหมายกันนะครับตัวเสียงเล็กเจ้าคารมนะครับในป่าภูเขา เดี๋ยวรีบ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 ขึ้นนะครับทุกคน ย้ายต้นมานะครับ ใส่ต้นที่หวง มาลองดู ขอให้ได้เถอะตัวนี้ อ่ะรอลุ้นครับ อ่ะทุกคนก็ ย้ายย้ายย้ายต้นนะครับย้ายต้นย้ายต้นมาใส่ต้นที่ ต้นมันห่วงนะครับตัวนี้ มันชอบมาเกาะตัวนี้แล้วก็บินไปเข้าไปเถียงในร่วมต้นนะครับแล้วก็ มาตรงนี้อีกทีหนึ่ง เพราะฉะนั้น ก็เลยย้ายมาใส่ต้นนี้นะครับ เดี๋ยวมารอลุ้นกัน นะครับนี่ต้นข้างหลังผมนี่ กับเสียงเรียกเจ้าขลมนะครับตัวนี้ขอให้ได้นะครับสุดยอดนะฮะ อ่ะเดี๋ยวรอลุ้นครับไป ทุกคนก็ หลังจาก ผมตามเจ้าเสียงเล็กยอดคารมป่านะครับ ไปแต่ว่ามันลงไปหากินแล้วก็ไม่รู้ไปกินที่ไหนนะครับผมตอนนี้เวลา สิบโมงครึ่งแล้วครับ ก็ไม่ยอมกลับมานะครับไม่รู้ไปหากินที่ไหน ตอนนี้นกก็หิวข้าวแล้วฮะก็เลยเอาข้าวให้นกกินนะครับ ให้เจ้าแสงทิพย์กินนะฮะเดี๋ยวตามตัวใหม่ก่อนนะครับ เดี๋ยวดูช่วงเย็นๆถ้ามันกลับมาขันอีก ก็น่าจะ ได้ตามเก็บตัวนั้นนะครับ โอ้ได้ตัวนั้นทำนกต่อถือว่าสุดยอดเลยนะครับ นี่เจ้าแสงทิพย์ก็ กินข้าวนะครับ กินข้าวกินน้ำเสร็จเดี๋ยวก็จะ ขึ้นกันอีกยกหนึ่ง ก็ยังรอลุ้นกันต่ออยู่นะครับว่าจะ เป็นยังไงนะครับทุกคนก็ เดี๋ยวให้นก กินข้าวก่อนนะครับเพิ่ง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 ให้อาหารนะครับก็เล่นไปแล้วสองไม้นะครับ ก็เพิ่งให้อาหาร ไม้ละชั่วโมงนิดๆนะครับ ก็เดี๋ยวรอลุ้นรอติดตามครับทุกคนไป อ่ะมาทุกคนก็ตอนนี้ เราก็ รับประทานข้าวแซนสับเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็ ย้ายหมายมาเป็นหมายที่สองนะครับแต่ว่า รู้สึกไม้นี้จะเล่นเป็นไม้ที่หกแล้วนะครับผมสำหรับเจ้าแสงทิพย์วันนี้ช่วงเช้าเล่นไปห้าไม้นะครับ ห้าไม้มีนกเข้าร่วมไม้เดียว นะครับแล้วก็ตัวเก่งด้วยก็ตามเอาอีกอยู่ก็ยัง ยังไม่ได้ยินเสียงเลยไม่รู้หายไปไหนนะครับแต่วันนี้ก็ไม่รู้ว่าจะมีแต้มหรือเปล่านะครับตอนนี้ก็บ่ายสามโมงครึ่งแล้วครับน่าจะเล่นได้อีกไม้หนึ่งหรือสองไม้นี่แหละถ้าฝนไม่มาก่อนนะครับเดี๋ยวผมก็จะเข้าไปด้านหลังนู้นนะฮะทุกคน มารอรอลุ้นกันว่าจะมีตัวหรือเปล่าไปครับ นี่นะครับก็น่าจะเป็นต้นไม้ข้างหน้านี้นะครับ แต่ว่านกมันขันอยู่ในป่าภูเขานู้นนะครับทุกคน เนี่ยต้นนี้แหละ มืดๆหน่อยนะครับ อากาศมันครึ้มๆเหมือนฝนฟ้าจะมา มาทุกคนลองดู น่าจะไม่ไม้สุดท้ายก็ อาจจะเล่นได้อีกไม้หนึ่ง รอดูไม้นี้ก่อน หาตำแหน่งขึ้นยากยังไม่ได้เล็งไว้ กิ่งไม่ค่อยสวยครับทุกคน อ่ะก็โอเคนะครับทุกคน ก็ ตำแหน่งไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะฮะ ตำแหน่งไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ว่าก็พอวางได้ครับ รอลุ้นกัน รอลุ้นกันว่าเจ้าแสงทิพย์จะ เรียกนกป่าเข้าร่วมหรือเปล่าไปไปนั่งเฝ้าครับ อ่ะทุกคนก็ตอนนี้ขึ้นเจ้าแสงทิพย์ สับเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับตะกี้ก็ขันโยนไปนะครับต้นนี้นะครับปลายนิ้วมือ นะครับ ก่อนหน้านั้นนกป่าขันอยู่ ตีนภูเขานะครับทุกคนแต่ว่าพอ หยกเพชรขันโยนขึ้นเงียบกันเลยนะครับ เป็นยังไงไม่รู้ อ่ะเดี๋ยวรอลุ้นกันอีกสักพักหนึ่งครับให้เวลาดูว่าจะมีนกมาเถียงมาโต้หรือเปล่าอาจจะย้ายหมายหรือจะยังไงนะฮะเดี๋ยวรอลุ้นเราติดตามนะครับทุกคน อ่ะทุกคนก็ นะฮะ วันนี้ก็ถือว่า สนุกสนานกันไปอีกหนึ่งวันนะครับผม สรุปก็คือแห้วนะครับ ไม่เคยจำนะครับไม่รู้กี่ครั้งแล้วแต่ก็ไม่เคยจำนะครับ นกป่าตัวหนึ่งวันนี้เล่นไปหกไม้นกเข้าร่วมสอง เอ้ยไม้เดียวอีกไม้หนึ่งก็เถียงอยู่ไกลๆ นะฮะก็คือเข้าร่วมแค่ ไม้เดียว นกอุตส่าห์กำลังจะแยกตัวแยกกลุ่มแล้วนะครับแต่ว่า ยัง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 หวงถิ่นไม่ไม่มากเท่าไหร่อ่ะนั่นแหละครับผม ก็คือสรุปก็คือแห้วนะครับนกต่อไม่เก่งอะไรอย่างนี้นะครับทุกคนก็ ก็ขอบพระคุณนะครับสำหรับการติดตามและรับชมเนาะให้กำลังใจกันมาโดยตลอดนะครับผมก็ยังสู้เหมือนเดิมนะครับ สัปดาห์หน้าครั้งหน้าก็จะมาใหม่เหมือนเดิมนะครับผม ไม่เคยจำหรอกนะครับ <laughs> อ่ะก็ไว้เจอเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าครับผมขอบพระคุณทุกท่านเนาะสำหรับการติดตามรับชมและให้กำลังใจกันมาโดยตลอดยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปด้วยครับ ไปเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าครับผมไป ไปกลับแสงทิพย์ห้อง กลับบ้านกลับบ้าน ที่หน้ามาไหม